แลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ประตูคุณภาพการศึกษาณโรงเรียนบ้านตากลาง นำโดยนางยุพินหมื่นสาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตากลาง นำคณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านตากลาง ร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมรับการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนสมศรอบที่ 5 มีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับแนวทางการประเมินของสมศ และมุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรมแบบอย่างที่ดี Best Practice และพัฒนาครูให้สามารถเชื่อมโยงแบบอย่างที่ดี Best Practice เข้ากับข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement PA การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ประเด็นท้าทาย อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามที่หลักสูตรกำหนด สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด ตามกรอบแนวทางการประกันคุณภาพภายนอก ศึกษานิเทศเข้าร่วมให้ความรู้ และข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์แก่ครูในครั้งนี้ประกอบด้วย ศน.สุธีชิงชนะ ศน.ณชานนท์เหล่าเลิศ ศน.บุษรินมีสัตย์ ผลการดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ขอขอบคุณนางยุพินหมื่นสายผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตากลาง และคณะครูทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยมิตรภาพและความตั้งใจจริงในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของครูผู้บริหาร ในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้มีมาตรฐานเป็นไปตามที่สมศกำหนด
โรงเรียนบ้านตากลาง พร้อม
พยายามครั้งที่ร้อย ดีกว่าท้อถอยทั้งที่ไม่ได้ทำ สักวันคงถึงฝั่งฝัน จงมุ่งมั่นและตั้งใจ ต้องเอาชนะความจน จงสู้ทนและก้าวต่อไป ต้องสู้ให้สุดแรงกาย ใช้หัวใจและปัญญา